ไม่มีในหัวไอ้เหี้ยไม่มีขึ้นมาเลย
น่ารักเหมือนกันไม่ใช่ Tamayura นะ
เด็กว่ะ
วะ
ซื้อยาคู
ไม่ก็ชุบ
นาเลรู
ไอ้เจ้าวะ
ยูโอชิตา
นี่ไง
ยิ้มก่อนกัน
โบ คือ
มาก่อนมาก่อน
อะไร
เข้า
ซุปไข่ก่อน
ชุบเก่ง
สิบหก
ก็พอออเดอร์
แปด
ยอด
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
พี่เขาลองได้เลย
ไม่ไม่ได้
โอ้ยเพลงนี้โคตรโดนอ่ะ
อะไรดันดันดัน
โอ้ยเหี้ยจัดเหี้ยจัด
เปลี่ยนสาม
โอ้ยเนี่ยไทยอยู่เนี่ยกูดูไหมพี่
ดู
ไอ้เหี้ยไม่ดู
อุ้ย
พี่ทำไมอาร์ตเริ่มจะมีอาร์ตใหม่ไม่ได้ผิด
ไม่ใช่
อย่าเหี้ยไม่อยากจับยุง
ก่อนจั่ว
จับยุงไงจับยุง
เย็นนะกลัว
พี่ยุงจิพี่ยุงบอกขาผมดึงให้
คิงจิตมูล
มี
ไลท์โซหนึ่ง
เอาไว้ที่เดิม
เสิร์ชโลกขึ้นหนึ่ง
แต่ต้องกินสองใบนะ
จ
กินสองใบ
บเลย
เหี้ยผมยังไม่ได้ใส่คูเอเทมาต่อเลยหาผมหน่อยดิอยากได้ผมอยากได้ใส่คูเอเทมาต่อ
ตู้เนี่ยร้านนี้มันมีทั้ง เอ็ม จี เอ็ม จี เลย
ได้เหรอไปป่ะตอนนี้เลย
เฮียอะไรวันอาทิตย์ปิด
เปิดเจ็ด
กาปินเลยอ่ะ
พูดจังวะ
พอแล้วผมทำอาชีพเสริม
ไม่ กาปินเลย
เหี้ยจัด
เดี๋ยววันพุธหรือก็ปิดไม่เอา
ใช่ก็
น่าจะพออันนี้
ไม่ก็วันพุธร้านอื่นปิดร้านนี้เปิดไงตัดผม
ของเล่นไม่ติดไอ้เหี้ยของเล่นมันไม่ติดสัตว์จิ้งจอก
แต่ได้ก็ไปซื้อเออมีทั้ง เอ็ม จี
เอาเป็นอย่างเดียวแหละ
จน
กูแต่ เอ็ม จี เอ็ม จี กด
แวนตี
อาจี
แปดพัน
ปล่อยเลย
บวกห้าบาท
เกมแบบมึงให้เกมแบทเทิลเกมแบทเทิลต่อไอ้เหี้ย
ยังกระหม่อม
ทิ้งอาวุธ
ยิงไอ้เหี้ยเกมไม่ใช่เกมแบทเทิลต่อเลย
สกิลดึงอาวุธ
คือถ้ามึงไม่ใช่เกมแบทเทิลมึงไม่ได้จับยัดได้
ไม่
โอเวอร์
เจอ
วินได้
<laughs>
มิดมีคิว
ไปที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระวัง
ไม่เจอ
ใช่ตัวมันเลยเว้ย
ไปตัว
ทุกคนหามัน
อะไรอะไรคืออะไร
ฮะ
เจอไหม
ทำอะไรได้
อ่าเป็นพลัง
หาไปออเดอร์
ก็สร้างที่อะไรก็ได้ที่พลังเหนือกว่าคนของมัน
เข้า
คือเป็นสิ่งเดียวที่คน
ไอ้โลโลวามันเกิดมาจาก
อืมสัตว์
ต้นไม้โลกใช่ไหม
เป็นใช่ แล้วก็โลโลวาไม่มีต้นไม้ของตัวเอง คือถ้ามึงสังเกตไปโลโลวามันจะมีชื่อกูไอ้อัศวินแห่งต้นเหี้ยต้นเหี้ยอะไรเนี่ยโลโลวาไม่มีต้นเหี้ยอะไรเลยมันมันคือต้นไม้โลกเลย มันเป็นต้นไม้โลกมันเป็นตัว
ทิ้งไหลขึ้น
แล้วก็ เออแล้วก็ช่วงที่ไอ้เหี้ย
เป็นไรมีโทเค็น
ไอ้หัวแก้วชื่ออะไรวะ
มี
เออที่อยู่ไฟการ์ดมาที่ที่แผนมันสำเร็จง่ายๆก็คือต้นไม้โลกมันไม่มันมันไม่ขยับ
ให้น้องเลย
เพราะมันเดินอยู่
สกิลเปิดเจ็ด
ก็ไม่มีใครบนแถวนั้นมันก็เลยแบบเรียกอีเคียแม่นั่นออกมา
อ้าวแล้วทำไมแม่มันถึงอยู่นะ
นะก็ก็โดนก็โดนปิดประตูไว้ไง
ทำไมแม่มันต้องมา summon ที่ต้นไม้วะ
เอามันออกมาไม่ได้ ก็ออกมาตอนเดียวตายเลย
แม่มันหาย
เออโดน
แล้วคืออะไรไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เดินไปเจอโรโร
ขึ้นมือแล้วขอ
มันไม่มันไม่ได้เจอมันมันมันไล่เวทแล้วมันเจอ
เหี้ยเอาอ่ะเหี้ยแฮงค์แม่แฮงค์แม่ไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋ออารมณ์แบบอารมณ์แบบแต่คนอื่นเล่นไปเธอย้อนหาของกันแย่งของกันที่ไม่ชนะเกมไอ้เหี้ยนี่แฮกแม่แฮกแม่ไอ้เหี้ยเปิดกล้อง
แต่พอมาเจอแล้วมันมันมันเข้าไม่ถึงมันก็เลยมันก็เลยไปเอาดีไว้
ข้าง
มันเข้าไม่ถึงไงมึงเห็นไอ้สร้อยคอมันห้อยอยู่อะ
ไอ้หมื่น
มีด้วยเหรอ
ตรงนี้
คนเล็ก
เขาไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ใช่ตรง
กินสาม
ปล่อยเลย
ก็
เออไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ยา
เฮ้ยตอบเพลงก่อนเลย
อยากอยากเปิดท็อปก่อนปะล่ะ
คิดหนัก
น่าเกลียดอะไรสักโคคุ
บาฟ
โคคุวะ
บาฟ
ก็เลส
มาถึงกะ
ก็
นะผมใส่มาชิก้าทุกภาคในเอ็มเอลเอในเอคิว
ติดอาวุธเอาบาฟตัวหนึ่ง
ก็จบไม่ใส่ภาคคิดภาคคิดมันหนุกดีแต่ไม่ชอบ
สกิลแวนสกิลแวนไม่มีการติดอาวุธโซชาร์จ
ทิปมูนมา
ต่อต่อต่ออยากฟังเกมที่เราเรื่องประวัติดาวเคล
เอาชาร์จ
ดาวเคลนี่อย่างบ้านนี่ของเขาแล้วลองมาดิ
ไม่ก็นั่งอ่านเรื่อยๆเที่ยวมีให้อ่านมันหน้าพารากราฟเลยแล้วก็ไปอ่านคือให้เขาสรุปอีกทีนึงไอ้ช่องไอ้รายการไม่ใช่มีการ
แล้วลูกมันทำไมมันถึงไปเอาร่างนี้ แล้วมันรู้ไงมันต้องเข้าไปมันถึงได้ร่างนี้ครับ
เอาบาร์ติด
มันมันมาเสิร์ฟเลยร่างร่างเนี้ย คือพลังร่างเนี้ยมาเสิร์ฟคือก็คือกาบูโยนมาให้กาบูมันเลือกตัว
อ๋อไอ้เจ้าอ่ะ
เออ
มันมีขอมือหนึ่งลงโซหนึ่งมีโกสองใบโมทิกมูน
มันเข้าไปไหนวะ
ทิกมูนหรือทิกสตาร์ก็ได้
กูเดาได้แต่กูว่า
โอ้ยเดี๋ยวมันโดน
นี่นี่ผมเจอพ่อมดเหรอ
สิบห้าคีเดียว
อ๋ออันนี้ไม่ฟังเจ็บ
คีเดียวคีเดียวคีเดียว
อืมไม่มีอะไร
ไอ้จ๊อบไอ้ชาติสองหมื่น
แฟนนี่เลย
แต่เข้าโซจั่วได้นะครับ
สามบวกสองหมื่นห้า
แต่ให้สองหมื่น
สามสิบแปด
สองหมื่นออกเอาวะ
โอ้ยนำไปนำไปมาได้
ไม่ได้คนละหมื่น
โมโมเกะ
ลูกเอ๋ยเงียบสงัดของใช่
เช็คการ์ด
กินไหม
เช็คคีย์ออกข้าง
เออพอแบบ
ไซเคิลเช็ค
ชี้หัวหน้าแล้วกินอะไรไป
สิบแปดข้าง
เป็นสองห้า
เก็ตเตอร์
ไม่ใช่
เฮ้ย
เอาแล้ว
ทาเคชิวะมันเกิน
แต่นี้คือ
วาย
อ๋อกอไก่กะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
แน่ แค่นี้แหละ ไปเลยเอาเลยได้
เปิดเจ็ด
สามสามเออ สามสาม
เชี่ยซูเปอร์โรบอทจากเรื่อง
แจมโปรเจกต์เหรอ
ใช่กูรู้แจมโปรเจกต์มันก็มีแค่คนนี้ป่ะเชี่ยทั้งวงก็เราแค่นี้ป่ะ
ไม่คนอื่นเขาก็ลง
คนอื่นเขามี
เฮียไอ้เหี้ย
พี่
มีแต่ท่อนคอรัส
เออเล่นพลาดตรงเนี้ยเขาโซ่
เหี้ยคนอื่นอะ
ลืมไปเนี้ยเขาโซ่ สุดแล้วต้องของมาเฮีย
ลืมตัวตลอดเลย หนึ่งได้
เรื่องเนี้ย
โอ้ยได้เอาตายกันห้าเนี่ย
เอาแล้วครับจังหวะนี้
อ๋อเกียร์การโลก
เล่นพลาดไปเฮียช่างมัน
ที่ตอนแรกนึกอยู่ว่าแจมโปรเจกต์เขามีอะไรบ้างวะ
แม่ห้าหมื่นเลยเหรอ
เรื่องนี้มีพิเศษด้วยนะครับ
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้ครับตาม
เออเล่นพลาดเล่นพลาดเล่นพลาด
แพ้แน่หรอ
เข้าตัว
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
เฮ้ยห้าเวฟเองเหรอวะ
ตัวหนึ่ง บัตเตอร์
กับผ้านี้ปกติ
พี่อยาก
ก็
ไม่มีเนื้อเพลงนะบอกเลย มันเป็นโอทีเลย
น้องจะหมด
มาไม่ปัดห้าสามารถพอ
ยังไม่ปัด
ถ้าพี่เปิดอินเสิร์ตยิงมีอินเสิร์ตอันนี้เยี่ยมมากนะ
สวยดีไหม
อันนั้นอ่ะ ที่นาเก็ตอ่ะอินเสิร์ตที่เยี่ยมมากถ้าเปิดมาคือแบบโคตรเยี่ยเลยเอ้ยเดี๋ยวมีออฟสวย
เก้าใบ
สวยสัตว์
แกมีใบเดียว
เข้าโซ่
ห้าใบห้าใบโอเวอร์ใบ
ซึ่งอยู่ในมือหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอเวอร์ใบ
อยากไปไหมล่ะ
ห้าหมื่นชิวห้าหมื่น
ไม่เป็นไรเราเดียวเดียวเราไม่
เย้
เขาตีสองทีแค่นี้
อะไรเกิดจริง
ไอ้นี่ ตีไปติววัดหนึ่ง
มีโทเค็น
สิบปีห้า
ชี
ดีหรือเปล่า
เปิดเจ็ด
ขออนุญาตย้อน
เพลงมันไม่ขึ้นนะ
คอยตัว
ก็ได้อยู่
เรากำลังเลเขากำลังเล
ไอ้เหี้ยมันต้องเลือกเหี้ยนะมันอินเสิร์ตตอนนั้นอ่ะเอออินเสิร์ตตอนนั้นไอ้เอลคิวไอ้เหี้ยนึกหาไม่เจอไอ้เหี้ย
สัตว์จริงจ้าหมดแล้วไอ้เหี้ย
เกิดเพลงเมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยจำชื่อไม่ได้โอ้ยเหี้ยมากจำได้ว่าแคสอ่ะโอ้ย
มีนี้บอกห้าพันสองรอบ
เออโอ้โหเหี้ย
ถูกเลย
เจอเข้าสองได้
เดี๋ยวบอกกูเลย
ตีแวนขอขอห้าพัน
แต่นี่เสิร์ฟ
สอง
ให้หมื่นห้า
ขอห้าพันใช่ขอหมื่น
ปล่อย
โอ้โหผ่าน
เชื่อ
สองสาม
หน้าไหล
ตั้งของ
จัวหนึ่ง
อ๋อกูล็อก
ไม่ไม่ตรงไอ้เหี้ยเฉลยให้เลย
นี่
เออ ถ้าจะไม่เลยไอ้เหี้ยที่สุดตอนแรกกูจะแบบเจอเหรอ
ไม่เป็นไรนี่มีลูก
จิมมี่
ครับ
จบตานั้นเราไปคนเดินกันหิวแล้ว จบตานั้นไปคนเดินกันหิวแล้ว
อยู่อะไร
หิวติม
ก็ที่จับที่จับมือได้
ตีมเราอยู่ข้าว
แต่เมื่อกี้เอ้ยมีเหี้ยที่ตอบได้
สกิลว่าติดอาวุธ
ตัวชาร์จ
ชาร์จหนึ่ง
อสูรจับดอกมา
ยูพิกมูน
แลกกัน วันนี้มันน่าจะตีใส่
สกิลแวน
สารเวทที่เขากล้ามตัวเดียวที่สารเวทได้คนอื่นแค่เล่นเวทได้เฉย เออไม่ชี
ยา
จริงๆมีคนหนึ่งจะทำได้
สองยิงหน้า
จะทำได้ทำไม่ถึง เออประสานเวทแบบ
สกิลคนนี้ เอาบาส
เทียบประสานเวทสองการนี่เหี้ยจัดเลย
โซหนึ่ง
มันเอาวิญญาณคนสองอันที่เคยลายเวทมาใช้แล้วก็มาลงเรื่องประสานเวท
บวกหมื่น เริ่มตี
ผู้ที่ใกล้ผู้ที่ใกล้เคียงความตายที่สุด
แต่ตอนชกกับไอ้เชี่ยมันไม่ตาย
แวน
กูแค่สงสัยว่าเผ่าโกนในเรื่องมันกลับมาตาย
เข้า
บอกแล้ว
ตาย
บอกแล้ว
โค้ดมีดาวอีกดวงอยู่ในเคียร์ อยู่ในใต้โลกเคียร์มันจะมี
สามหมื่นไป
เป็นผีอยู่ แต่ผีออกมาข้างบนได้นะโดนแสงได้โดนเหี้ย
โอ้โหไม่มีที่
สามสิบหก
มากเลยค่ะ
เหี้ยเพลงของพี่จอมดีกว่าไอ้สัสจำได้เลยแหมชอบ
เราขึ้นพันหกก่อนรู้สึกขอบคุณมากเลย แล้วก็ที่ไอ้ไอ้ไฟเรียกมาไอ้ตอนนั้นตายโดนเคียวดูดพลัง โดนเหลี่ยม
ไอ้ที่ออมมันจะมาสั่งเวทได้เหมือนกันเลยเหรอวะ
แล้วก็ไปแพ้โรโลวาโรโลวาแม่งโกง
อะไร จากอนาคตเพื่อประชารักษา
เช่นไม่หนักไป
จีการเดียน
คนเอาเข้ามามันให้คาถาโรโลวามา
ไอ้คาถาที่ไม่เชื่อ
คาถาโหดได้
ไม่มีจากดอกไม่มีก็จากดอก
ใช่กูถึงได้ถามไอ้คาถาเหี้ยแม่งไม่ทับโลโลวาตายเหรอกูถึงได้ถามนี่ไงอ๋อไม่เกินเลยกว่าคาถามันได้ชี้เหี้ย
เฮ้ยไอ้คาถาเป็นตัวแบบ ไอ้เชี่ยคนออกมาเป็นเงียบเงียบมันก็จะแบบ แล้วก็เป็นสแตนโรโลวาก็ออกตัวไม่ได้มันเข้ามิติมันไม่ได้
แล้วสรุปก็คือเรื่องก็คือจบจบที่ว่า happy end
happy end แต่คีออสมันแค่ไม่รู้ว่ามันมันออกมาทำอะไรคีออสมันเป็นแค่นี่เฉยๆเป็นตัวเปล่ามันแค่ออกมาทำภารกิจที่คนสร้างมันแต่มันมันเข้าใจความหมายผิด ว่าให้คนความสุขมันบอกว่าทำ
คือน้องไม่ตายหรอ
มือสองหมื่นไป
ที่มันให้คนนอนด้วยแล้วก็ไม่ตื่นแล้วก็ฝันดี
เดี๋ยวนะ สองหมื่นข้างนี้
โลเกิดมาจากความปรารถนา แล้วเคียวเกิดมาจาก
ฮะ
อีกข้างนี้
ยี่สิบสาม
เหมือนเหมือนเหมือนอีเซกับเอมิเซียแต่ตอนนี้สองตัวที่ไม่มีอยู่แล้ว
พี่ผมมองว่าไหนพี่
ไม่ใช่ดับ
เด็กพี่เก่งมากเลยผมสนุกมากเลย
มั่ว
ตอนแหล
ตอนนี้ไม่มีเบอร์ดี้ฮอนเลย
ตอนแหลมากเลยเฮ้ยจริงๆเด็กมึงเองก็หนุกโอ้แต่มึงไม่ได้เล่นเลย
เอาสอง
ไม่ได้
กลับมาเจสแล้ว
โรที่เกิด
แวนปล่อยเลย
คิวแวน
แต่เมื่อกี้มีแบบนึงกูคิดว่าสออาจจะไม่ใช่
ฮิวพลังข้างนี้พลังอย่างข้างเลย
สองที ฟอนปัดหน้าไม่เห็น
สามห้าสามห้า
คิวแวน
มีเขาไม่คิดไม่ขีดเลย
ตอนนี้เธอสามห้าบวกสองห้าสามหมื่นห้า
สองแปด
โอ้หลอด
ไอสองสามสามแปด
สองห้าสามห้ากัน ผ่าน
เทิร์นจั่ว
โซบายด้วยโซบายด้วย
ไม่มีอะไรที่ฟรี
แอนยา
ไม่ใช่
ทิ้งมือกี่ครั้งกูจะเอาทิ้งมือเขาโซ่ทุกครั้งอ่ะก็รู้แค่นี้
อืม
อากามิ มีอะไรนี่
นี่มันต้องเป็นกระดาษไม้แล้วว่ะ
เนี่ย เลือกไอ้นี่ไงพี่
ที่มี
ทิกตาไงโอเวอร์เดทอยู่อะเลือกทิกตาไปเดียวไปเขาโซ่
เฮ้ยโหเนี่ยนี่เลยโหเสียงนี้
โซหนึ่ง
เฮ้ย
มีโซสองใบ โอ้ทิกมูล
ผมเล่นที่ร้าน
มีโซ
ยังจับตัวก่อนนะยังไม่ยังไม่
หรอ
นี่มาจองเลยเหรอ
กูสู้ชีวิตก็
ไม่ได้
เล่นเป็น
เล่นเหมือนเล่นถึงได้เหรอยังไม่โดนโดนจับ
เกมก็มีไหมล่ะ
ไม่เป็น
สกิลบาร์ โซสอง
กล้วย
ยิงแถวหน้าทั้งหมด
กล้วย
ด้วย
สกิลคนนี้เอาบาร์โซ ยิงไม่ได้บวกหมื่น เริ่มตี
ไม่เพลินนะตอนนี้
เริ่มตีเลย
ตอนกล้องมาใช่
ก็เป็นยี่สิบสาม
เขาตอบว่า
สองที แปด
กูยอมได้เลย
มิดมิดก่อน
เนี่ยเราชอบแบบ
สี่สาม
เล้าฉาดวะเฮีย
ยี่สาม
ใครออกกูเลย
สองใบแหวนห้ามตีนะ แหวนห้ามตีนะ
ดอแวนจั่ว เช็ค บอ
แล้วสรุปผีใน
สามหมื่นแวน
การตายได้รอบ
ไม่ได้เพลินไหมอ่ะ
แค่ว่ามันตายแล้วมันไม่หาย
ดูหน่อยเขากองนั้นน่ะ
ค่านั้น
อันนี้สิบหก
คือตายก็มีมีแต่การทิพย์อะ
ดอกไฟฝน
ใช่ตายแล้วก็มีแต่การทิพย์
แล้วมันพายเรื่องแค่นี้มันต้องอยู่
กินเลย
ลำคาญ
ได้มัน
ขอห้าบาทห้าบาทผมกินโทเค็นได้
อันนี้คือไม่ได้
ลำพาย
แต่มันพายลูกที่มีตัวแตกได้นะ
อยาก
ต้องเรือด้วย
ได้แหละ
ต้องเรือ
มูลไม่ได้ เธอหน้าต้องต้องใช้นี่
เปิดเจ็ด
แวมไพร์
ยากมาก
แวมไพร์
รู้แล้วผมไม่ต้องเลยว่ะ
ไม่
ลง
เรือ
เ
เรือเหี้ย
สองใบพอดีเลย โคตรรีบเด็ดเลย
กูบอกล่องเรือนี่เรือแล้ว
อยู่ๆก็มา
เดพี่บิ๊ก
สองใบได้ชัวร์
ดี
มาฮิโร่
ดีวะไม่รู้ยังไม่ได้ไปดู
แค่วงเดียวกัน
ดวงเราคือกับสีเขียว
แค่ใช้หลายวงมาดิ
อมตะชิ
ออนไลน์มาลายดีอยากเล่นแรกนะโอ้ไปมาเดี๋ยวมา
แต่เล่นได้เพราะหกนะ
เอ้ยนี่เหรอ
แมกโนใส่ไปเลย
อ๋อแปด กูจำได้เพราะจิมมี่มันนั่งเปิดกล่องของกู
โอ้มึงต้องเปิดกล่องเพื่อจำชื่อเมะเลยเหรอ
ต่อไอ้จิมมี่เปิดเพลงเพลงเหี้ย
สองห้าแวน
นั่งเก็บของอยู่จิมมี่เปิดเกี่ยวแค่เกี่ยวแค่
ยี่แปด
นี่เรียกนึกว่านั่นอะไรหรอวะ เหี้ยจัดอยู่ด้วยเออวงเดียวกัน ไม่ใช่วงคนเดียวกัน
กูไปมาฮีโร่เลย
ไม่ได้ไม่แปลก
ฟังอะไร
ฟัง
คนเดินกัน
เพลงดี
ขอจะฟังของเนี่ย
คิดว่าข้าง
ก็ไปด้วยกันสิว่า
กูอ่ะ ไม่อยากไป
ไม่อยากไปอยู่แล้ว
สามห้าสี่ห้าสี่เก้า
ไป แป๊บหนึ่งกูโดนกูโดนคือเดียว
สองพัน ตียี่สิบเจ็ด
เออ
เขาเล่นอีกตามเขาเล่นอีกหลายเพลง
เดี๋ยวเขาหากูเลยทิ้งพี่น้องอีก เหี้ยเลย
รู้ว่าเบาอะไรเนี่ยดูจากค้างอื่นดีกว่า
อย่าทำตัวนี้นะมึงอย่าทิ้งพี่ทิ้ง
แต่เมื่อกี้แจ๊ะ
อืม
อย่าบิดเงินคนอื่นด้วยนะ
ได้
อย่าอย่ามาอ้างว่าเออผมไม่มีเงินแล้วคุณยังไม่ให้
เออมีเหตุผลอะไรบอกตรง
มีเหตุผลอะไรก็บอกตรงไม่เอาอะไรก็แค่บอก
พอถ้าบอกตรงมันไม่มีอะไร
เออแต่ถ้าถ้าไม่บอกตรงๆแล้วมันใช้อะไรไม่แน่นอน
เต็มห้า
เพื่อน
ไอ้โบ
ไอ้ดำ
โอ้ยไอ้พวกไอ้เหี้ยโว้ยเอาอะไร
ไม่ใช่ไอ้
ดำอ่ะดำจริง
อ๋อ
ชื่ออะไรวะไม่รู้เลยพี่เล่นแบบ
บิดเดียว
อะไรวะวาซาก้าเนี่ยรังเสียเปรียบว่ะ
ใช่เราเสียเปรียบ
เด็กมันตีแรงอ่ะ
มันตีแจ๊ะ
ใช่
แล้วมันยิงหน้าสองตัว
ยิงก็ยิงไปดิ ยิงก็ยิงไปดิ
ถ้าไม่มีออเดอร์ก็จบเหมือนกันนะ
พอที่ถูก
ไม่มีเข้าโซ่
ต้องคอจากคาสามารถว่ะ
ปีนี้สองพันยี่สิบห้าก็น่าจะครบสิบปีละผมไม่
เมื่อลงจากดอก
จะปรับอะไรนะ
ใช่จากอื่นไม่นับครับ
แค่บอกกูไม่มี
เราวาง
ฮันเตอร์
นับดอกเท่านั้น
แล้วก็โซสองยิงหน้า
ขวัญใจเด็กเดียว
ตอกโย
ไม่ใช่ตอกโยธรรมดาแล้ว
ตอกโยกุล
ไม่ใช่ตอกโกกูธรรมดา
ตอกโยรีเวนเจอร์
ไม่ใช่
โอ้โหคุย
มันคือตอกโยแหละแต่แค่มันเป็นตอกโยที่ไม่ธรรมดาเลย
อานอน
ดูเออีกคน
ผิดหัว
เอาอ่ะติดทำไม
ไม่ดูสักภาคเลยผมดูไปสามตอนไม่ดูต่อเลย
บวกหมื่น
ตัวกูตัวกูว่าหนุ่มอะ
สกิล
ภาคแรกนะ
แต่ในมัน
โซชาร์จ
นั้นเกิน
กูเหมือนแค่ภาคแรกไง ที่หนุ่มอะกูเหมือนภาคแรก
เกณฑ์หนึ่งหรือต่ำ
ตัดภาคสองตัดไปเยอะด้วย
ที่แต่โตเกียวกูลกูว่าถ้ามึงจะดูต้องดูอันเซนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่เซนเซอร์แล้วเฮีย
เริ่มเป็นที่เห็นผี
ไม่เห็น
วิ่งเลย
เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยมันเซ็นเพราะไอ้เหี้ยขาคานิกิบิดเว
วงหมื่นก็เป็นยี่สาม
มันเป็นตั้งแต่แรกแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้เพล
โอเค สาม
เหลือตาแปด
อืม
มิโอเวอร์เข้า
ดอออกข้างจั่ว
ไอ้ที่ดูดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมาซัฟเฟอร์หาที่ดี
เด็กพี่สนุกจริงแต่ผมเล่นไม่เป็น
ตาย
แก
วิ่ง
แก
ติดลบสามพัน
มึงใจไม่เป็น
อืม
มึงใจไม่เป็นมึงต้องวันตีแค่ไดคีคีฮะ
ก็
มาถึงแวนลุกมาฮะอีกสองไดมึงต้องไดอีกสองไดมึงจะไดคีรอบมึงก็ไดโอเวอร์
ง่าย ตอนแรกก็ สามสามลบเหลือสาม
ใน
สองสาม
ของสาม
อืมเหลือสองสาม
เพลงชื่ออะไรวะ
นี่ผมยิงที่เป็น
นี่ดีกว่า
เราจบเลยตายละ
ไม่เคย
ฮะ
ตายละ
อะไรวะ
ที่หาเพลงไม่เจอก็เลยพิมพ์ชื่อนี้
สรุปไล่ๆเป็นแรงมึงได้ข่าวมึงสอนมึงดอย
พันเพอหมด
มึงดอยมั้ยไม่ได้ดอย อย่าดอยเลย
อืม
เดี๋ยวก็ตกไม่ตาย
คู่ชีวิต
แต่ไม่ลงเรื่อยๆนะเห็นไปก็สุดไปละห้าร้อย
จริง
ไม่ได้เพล
จริงไล่ได้
ไม่ได้เพลดีกว่า
มึงมึงรับไปละห้าร้อยมึงได้พันห้าไม่ครบกูได้ครบ
เออถ้าไม่ได้เพลแล้วก็
มันก็จะเบานิดนึง
เออ
แต่แถวหน้าปัดห้าบาท
ใบหน้า
สิบห้า
ไล่ตอนนั้นอีก
ฮิตเท
เนี่ยลงม่วงมาก
สิบห้าฮิตตาย
เก่าแล้ว
ผมยังเทนนี่นี่หมดเลยเดี๋ยว
สิบห้า
อีกตั้งโอ้โหมันออกมาเดือนแปด
แวนวิ่งบัตหนึ่ง
ยิ้มเฮียนะครับ ทำตัวเป็นเฮียโบอีกตัวเลยนั่งอยู่ยิ้มยิ้มยิ้มเฮียกูกูหันไปมองยิ้มอะไรของ
เปิดห้า
เออ
แล้วพี่จี
เท่าไหร่
ใช่ไหม
ขาวที่นี่ลงแล้ว
อ้าว
ที่พลังค่านี้
แล้วต่อยมันต่อยมัน
ของหนูอะ
มันลงตั้นมันลงตั้นเลย
ไอ้ที่นี่ยิ้มเฮียอะไร
เปล่าเพื่อน
สอง
ติดมา
สองห้าสองคิ
มึงยิ้มอะไร
เฮ้ย จริงจัง
กูตอบได้กูโดนเพื่อนเปิดปอกหู
เนี่ยมันของห้าบาทสิบบาท
โอ้ยเหี้ยมันตอน